สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ มาพบกับรัตน์จ๋าพาแซ่บค่ะมื้อนี้สิพามากินสุกี้ค่ะ โอ้ย สุกี้หม้อใหญ่ค่ะพี่น้อง พูน โอ้ย เห็นบ่เนาะเพื่อน มันหม้อใหญ่จริงนะทุกคน อยากบอกว่าเบอเรอบราจ้ะ ฉลอง ฉลอง ถืกเลข <laughs> ว้าว เดี๋ยวนะคะทุกคน ต้องใส่อันนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ บ่เรียบร้อย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เรามีถาดสองถาดนะคะ รองไว้เลยนะคะ เส้นเหนียวนุ่มขนาดค่ะ วุ้นเส้น สุดยอดค่ะพี่น้อง ตามด้วยผักจ้า ผักหมู หมึกนะคะทุกคน เขาเอิ้นหมึกหยังเนี่ยค่ะ หมึกเป็นวงนี่แหละที่เขาทำไว้เนี่ย เน้นๆ ค่ะทุกคน มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า มาเลย มาเลย ตามด้วยน้ำจิ้มเฮาค่ะ ราดลงไปค่ะทุกคน พู้นน่ะ สีสัน เอ้ย อย่างแซ่บจ้า มาเด้อบัดเนี่ย นำเลยค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเลยจ้า มาใกล้ๆ แล้วพี่น้อง ฮ้อนๆ อยู่ได้อจ้าพี่น้อง พู้นน่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากค่ะทุกคน วุ้นเส้น โหระพา ปลาหมึกนะคะ แล้วก็หมู แซ่บ อร่อยมากทุกคน บอกเลย กินในบ้านคือเก่าจ้ะพี่น้อง บรรยากาศในบ้านเหมือนเดิมนะคะทุกคน แซ่บๆ คือเก่าจ้า สาย มาจ้ะพี่น้อง กินหมูนำกัน อร่อย เผ็ดจ้ะ อร่อยมากน้ำซุป แซ่บหลาย น้องออมขอโทรศัพท์หน่อยค่ะ โทรศัพท์ของแม่ในกระเป๋าอะ ชื่นใจ หิวมาก เอามาทั้งกระเป๋าก็ได้ลูก เหนียวนุ่มมากค่ะทุกคน มาเด้อ โอเค ขอบคุณค่ะ เอ้า แล้วโทรศัพท์เครื่องนึงอยู่ไหนนะ <laughs> หาโทรศัพท์บ่พ้อพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์ข่อยเนี่ย โทรศัพท์ข่อยหายไปไส อ้าว เผ็ด เติมน้ำจิ้มค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มสุกี้ อันเนี้ย เจ้าเนี้ยอร่อย ปิดเสียง สุกี้หม้อบักใหญ่ค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า มากินด้วยกันค่ะทุกคน เฮ็ดเพื่อพ่อแม่พี่น้องจ้า แซ่บ อยากมีหมู่กินหลายๆ คนแน่เนาะจ้ะ คือสิแซ่บ แซ่บกว่านี้ <laughs> ตอนนี้ก็แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าถ้ามีหมู่หลายก็ มันก็อีแซ่บไปหน้า โอ้ เบิ่งเส้นจ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ นำกันจ้ะ หลับตาสวดไปเลยค่ะ แขกบ่ได้รับเชิญนี่ก็ได้ บินจัง ปลาหมึกค่ะทุกคน สะใจ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย ข้างนอก ไปไสบ่ได้แล้วค่ะ ฮ้อนหลาย วงใหญ่มาก เหงื่อแตก อ้าว แซ่บ <laughs> มีความสุขมากที่ได้กิน หอม ฮ้อน เหงื่อแตก โอ้ย ฮ้อนหลาย เหงื่อแตก เหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมเห็ดหน่อย เพิ่มเติมเห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดอีหยังก็ออเรนจิ หรือเห็ดอีหยังเลยค่ะ เอิ้นบ่ถืก ฮ้อน อากาศร้อนจัดนะคะทุกคน ระมัดระวังด้วยนะคะ โรคอีหยังก็สโตรกบ่ กรอบ กรุบกรอบ หอม ฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้ก็เนื้อย่าง เช้ามากะสุกี้ ผักกาดแซ่บคัก ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าหยัง ผักกาดห่อหรือผักกาดหัวหยัง ตอนหมูหลายฮะ ย้านเจ้าของบ่อิ่มพี่น้อง เฮ็ดไว้ทำหลายคัก แซ่บหลาย แซ่บจนเหงื่อแตก อีกจักตอนค่ะพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ จ้ะ อิ่มละ แซ่บ นัว หอม อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรัตน์จ๋าพาแซ่บ channel ค่ะพี่น้อง โอ้ย อย่างแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งอร่อยทั้งสารพัดฮ้อนพร้อม <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตาม เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้รัตน์ด้วยนะทุกคน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ น้องกดให้แม่หน่อยลูก กดวางให้หน่อย อย่าทำมันล้มนะลูก เดินออกมาค่ะ เดินออกมา ใส่ลูกสาวก่อนค่ะพี่น้อง ปิดกล้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย